วันนี้เอาใจ follower กันแบบเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งนี้ หรือสิ่งนี้
เฮ้ยอะไร
หรือว่าสิ่งนี้ ชาวเน็ตเลือกสิ่งไหนก็ตามใจให้ถึงที่สุดไปเลยจ้า จุโม บอกแวก ช่วงนี้อากาศร้อนทะลักจุดเดือดมาก บริษัท Pongkool24 ถึงกับคลั่งครับ
มี 4ตัว เอานั้น11ตัว เอาหมดสต็อกที่เขามี
พุ่งทะยานเข้าไปช็อปไอเทมดับร้อน งานนี้จะหายร้อน หรือว่าจะร้อนไปจนเดือดคราวนี้ไปดูเลย
อันนี้ 22อัน เอางี้ทั้งนี้หมดเลย ตรงนี้ที่เห็นด้วยสายตาตรงนี้เอาหมดทุกอย่าง <laughs> กูร้อนกูบ้าแล้ว <laughs> คราวนี้นะเย็นสบายแล้วกู
ไปไมเคิลแจ็คสันซะแล้ว
This one, this one, this one.
เรียกผมสุลต่านป๊อป
พี่จะเป็นสุลต่านนะดูเงินในบัญชีบริษัทหน่อยไหมคะ
จะไปสนใจเงินในบัญชีทำไมในเมื่อผมมีบัตรนี่ครับไหนละบัตรอ่ะ
อยู่ที่โอ้ย
เพราะวันนี้ครับผมมีบัตรเครดิต TTB นะครับ หน้าร้อนนี้นะครับพกบัตรเครดิต TTB มาช็อปไอเทมดับร้อนที่ Home Pro โคตรคุ้มครับผ่อน 0% 10 เดือนทั้งร้านแถมได้รับเครดิตเงินคืนโดยเฉพาะแอร์ เอาแอร์เก่ามาแลกแอร์ใหม่ก็คือลดเพิ่มไปเลยนะจ๊ะเป็นอะไร
โอ้ ตกใจ
คุณจะตกใจทำไมเรื่องนี้เขาก็รู้อยู่แล้วนะใครมีบัตรเครดิต TTB เนี่ยและทีเด็ดสุดๆเลยนะจ๊ะแคมเปญ Same Day Installment นะครับซื้อวันนี้นะครับติดตั้งให้ภายในวันที่มาซื้อเลยนะจ๊ะอารมณ์แบบร้อนๆก็คือซื้อวันนี้ก็คือเย็นฟรุบเลยทันทีไม่ต้องรอนะครับแล้วก็จ่ายด้วยบัตรเครดิต
โอ้
TTB คุ้มสุดๆต่อที่1นะครับรับเครดิตเงินคืนรวมสูงสุด 48,000 บาทแล้วก็ต่อที่2นะครับแลกคะแนนรับเครดิตเงินคืนเพิ่มสูงสุด 15% ตั้งแต่วันนี้1เมษายนนะครับถึง30มิถุนายน66เท่านั้นบัตรเครดิต TTB มาช็อปที่ Home Pro คุ้มมากๆและมีโปรอื่นๆอีกเพียบใครยังไม่มีก็รีบไปสมัครเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไปเลยนี่ เอาหมด ครับนี่เป็นไงวางแบบนี่เป็นไงยูทูบเบอร์ชัดๆนี่ซื้อให้นี่ผมซื้อให้พวกคุณนะเนี่ยแอร์ของผมอีก40ล้านคัน
ติดที่ไหนเอ่ย
ติดนี่ในซอยบ้าน เดินผ่านซอยเย็นๆ
โอ้ไม่ โอเค
แน่ ขอบคุณมากครับนี่เดี๋ยวไปนี่ไลฟ์วันชนะนี่เพลงใหม่
โอ้ยมีอีกเหรอพี่
โทษทีครับเพลงใหม่ครับปล่อยเพลงน้องปล่อยเพลงนี่ ปล่อยเพลงเพลงใหม่ทำเป็นวันชนะ space art space เลยสร้างขึ้นมามีเป็นแบบตารางหมากรุกใน MV
ไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
นี่ใช้เงินบริษัทลงไหม
โอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว
มันล่ำซ้ำช่วงนี้มันล่ำซ้ำแล้วเราต้องดูแลไงนี่เหล่า follower ของเราเหล่าคน support เต็มที่เพลงใหม่ทั้งทีจัดการให้
นี่พี่รัก follower จริงเปล่า
นี่คนจริงคนรัก follower ทำทุกอย่างเพื่อ follower
ทำทุกอย่างจริงๆถ้างั้นพี่จะไปงานยังไงให้
ได้ทุกอย่าง
follower เลือกได้ไหม
ได้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวโพสต์เอ้ยนี่ใน IG Story ให้เขาเลือกเลยคนเนี่ยตามใจต้องตามใจเบอร์นี้
โอเค
นี่ไงนี่ไงโพสต์ไปแล้วถามเลยนี่ว่าเดินทางไปยังไงเอาตุ๊กตุ๊กหรือเอามอเตอร์ไซค์รับจ้าง
โอ้โห
นี่ขึ้นตรงนี้เพราะเขาเลือกอะไรมาเดี๋ยวพี่ไปอันนั้น
เอาได้แล้วพวกผมไปไงอ่ะ
ก็ต้องไปด้วยกันไง
อือหือ
ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์คือซ้อน18วันนี้ทีมงานเราเยอะด้วยวันนี้มอเตอร์ไซค์คือ
เหมาทั้งซอย
ซ้อนทั้งซอยแต่ถ้าเป็นตุ๊กตุ๊กคือยัดกันเข้าไปแต่นี้ไม่เป็นไรเราไม่ร้อนแล้วเพราะเรามีของเย็นนะเต็มที่ไปเจอกัน
วอกแวก
More moments later.
นี่ไงรถตุ๊กตุ๊ก 52% มอเตอร์ไซค์รับจ้าง 48% ขึ้นมาแล้วนี่ครับ
พี่ แล้วใครไปกับพี่บ้างอ่ะ
ไปทุกคนเนี่ย
ไปทุกคนนี่ยังไงมันนั่งไม่ได้
มาคุณก็ขึ้นมาก่อนดิ นั่งยังไง
นี่ไง ไปด้วยได้ไหม แล้วพี่คิว เออลุงซิ่งเลยนะลุงแล้วพี่คิวไปยังไงอ่ะ
พี่เดินไปตามนะ
เคยบรรทุกคนเยอะสุดเท่าไหร่กี่คนนะครับ
ประมาณ6-7 คน
6-7 คน
6-7 คน
รวมกับคนขับด้วยนะ
อ๋อรวมคนขับ
เขาก่อตรงไหนครับลุง
ไม่รู้เขานั่งได้ยังไงเขาถามว่าไปได้ไหมลุงพวกหนูนั่งได้ลุงก็ไปได้วะ
อ๋อ
มาแล้วนี่วันชนะสเปซ เจอนะครับ ถึงแล้วครับวันชนะสเปซกูถามว่าพื้นที่เนี่ยใครชนะได้บ้างแดดแม่งกลางหัวเป๊ะไม่มีร่มลงมาเลยทั้งนี้แต่ไม่เป็นไรร้อนแบบนี้เดี๋ยวมาให้ follower เป็นคนเลือกดีกว่าว่าให้ผมดื่มน้ำอะไรเดี๋ยวไปเลือกใน story แล้วเขาต้องใจดีกับเราแหละไปฟึบ ทำงานนี่ทำงาน อันนี้ sound check เสร็จแล้วนะครับทุกคน
แล้วเป็นไงบ้างพี่ผลโหวตที่พี่จะกินน้ำอ่ะ
ผลโหวต follower รักผมว่าดูมาตลอดนะนี่ปล่อยโหวตไปประมาณแบบเท่าไหร่นะน่าจะมีชั่วโมงนะ
ครับ
ตอนนี้ชานมไข่มุกเย็นๆ211โหวตชาร้อนเนี่ย178โหวต อาจจะกลัว heat stroke ตายแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ 54% คือให้กินชานม
ชานม
ให้กินชานมไข่มุกนะจ้าเรียบร้อย
วันนี้ FC spoil สุดๆตั้งแต่ให้นั่งรถตุ๊กๆโอ้โห
IG ปลอม IG ปลอม IG ปลอม
ไอ้จริงไอ้จริง
IG ปลอมอยู่ระบาดอยู่ตอนนี้
200 กว่าโหวตนะ นี่ผมได้แล้วชานมไข่มุกมาเลย เย็นจิตเย็นใจผมเมื่อกี้ได้เจอชาร้อนนะบอกได้เลยว่าพับนะไอ้ที่เมื่อกี้แดดคือลงแบบไม่มีร่มอ่ะแดดแม่งกลางหัวเป๊ะไม่มีร่มลงมาเลยทั้งนี้ทุกคนครับนี่คือวันชนะสเปซนะครับแล้วก็วันชนะสเปซคืออะไรใน MV ของเราจะเป็นตารางหมากรุกแล้วเขาก็ยกตารางหมากรุกมาอยู่ตรงนี้เลยกลาง BTS ช่องนนทรีซึ่งตรงนี้ก็มีน้องเตยยี่ที่มาเขียนคำต่างๆที่เป็นคำแบบเหมือนเป็น quote เหมือนเป็นแบบคำที่พูดถึงเอ๊ะชนะหรือไม่ชนะยังไงเจ็บปวดนี่อย่างนี้นี่เรามันดื้อชอบตีคนไม่มีใจ นี่ไปละหนึ่งอันปกติในวันอื่นคุณเดินได้ปกติเลยตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เดินมาถ่ายรูปกันได้ถ่ายเสร็จแล้วก็แท็กมาได้นะแฮชแท็กวันชนะแน่
แหม
วันนี้6 โมงเย็นเดี๋ยวเราจะมีมันมีไลฟ์อะไรอ่ะ
ร้อนมาก
แล้วคุณทำอะไร
แล้วพี่กินชานมแล้วน้องก็เหลือแค่ชาร้อน
ก็ถูกต้องก็ถูกต้องแล้วละลายไขมันไง เราจะผอมมีคนเนี้ยล่าสุดมีคนมาทักบอกว่าแบบเดี๋ยวนี้คุณเลขาแบบทำไมดูสวยจังเขากินชาร้อนไง
สวยอยู่แล้วนะจริงๆแล้วอ่ะ ไปดีกว่า
เจอตอนเย็นครับไป บอกแวก คืออันนี้มองด้วยสายตานี่คือร้อนแบบจริงจังบรรยากาศมันคือเดือดความรู้สึกตอนนี้ร่างกายคือเริ่มระอุแล้ว พัดลมอยู่ไหนอะซื้อมาพัดลมโอ้ยเนี่ยเฮ้ยแล้วแอร์ผมซื้อแอร์ไปด้วยไม่ใช่เหรอ
พี่ซื้อแอร์เขาไปส่งไว้ที่บ้าน แล้วพี่รู้ไหมว่าซื้อวันนี้ติดเลยวันนี้ไม่ต้องรอเลิศ
คือตอนนี้ไปติดที่บ้านแล้วเหรอ
ติดแล้วติดในซอยบ้านที่พี่บอก
งั้นตรงนี้ผมได้ item คลายร้อนมาแล้วถ้าใครอยากได้ item คลายร้อนนะครับพร้อมกับใช้บัตรเครดิต TTB นะครับคุ้มสุดๆนะมาช็อปกันที่โฮมโปรคุ้มมากๆแถมมีโปรอื่นอีกเพียบเลยจ้ะใครไม่มีก็แน่นอนครับไปสมัครกันเลยเดี๋ยวผมเตรียมตัวสำหรับเย็นนี้แล้วไป
มื้อเย็นกินอะไรอะคะ
ผมถามไปแล้วเดี๋ยวเขาตอบมาให้เลยระหว่างสลัดเพื่อสุขภาพและแฮมเบอร์เกอร์ รอแป๊บ แล้ว ตัวตึงตัวตึง นี่
โอ้
อันแน่นี่
เสื้อของน้อง ผู้จัดการพี่
สู้กับคนที่เขาไม่มีใจ ก็ไม่มีวันชนะอยู่ดี
วันชนะของหนูมันแทบไม่มีจริงเลยพี่
ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ แต่ถึงเวลาที่ฉันต้องยอมรับ ยอมแล้วฉันเข้าใจ เธอทำให้ฉันได้เรียนรู้บางอย่าง ความพยายามไม่เคยมีความหมาย สู้กับคนที่เขาไม่มีใจ ก็ไม่มีวันชนะอยู่ดี
ไลฟ์เสร็จแล้ว แล้วก็คือหิวแล้ว คนโหวตอันนี้โหวตนะจ๊ะ สลัดเพื่อสุขภาพและแฮมเบอร์เกอร์สุดว้าว ผมได้แฮมเบอร์เกอร์สุดว้าวครับ313โหวตครับนะเป็นไง follower ผม วันนี้นะ น้ำตาจะไหลนะ คนมาดูก็เยอะแยะ แถมเนี่ยคนนี่โหวตมาให้กินแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเขารู้ว่าเราเหนื่อยว้าพวกมึงไม่เคยรู้พวกมึงก็อยากให้ได้กินสลัดมึงก็อยากให้กูนั่งรถมอเตอร์ไซค์ มาเดินมานี้จะยัดปากคุณก็ให้แล้วผมได้แฮมเบอร์เกอร์
ได้
นี่ได้แฮมเบอร์เกอร์นี่ไม่ใช่ลูกค้านะ นี่ไม่ใช่ลูกค้านะจ๊ะแต่ได้แฮมเบอร์เกอร์แล้ว
เป็นไงครับเบอร์เกอร์อร่อยไหม
ได้ครับเบอร์เกอร์วันนี้ follower ทำผมไว้แบบสุดยอดมากแต่ว่า follower อย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยู่กับผมก่อนเดี๋ยวผมจะพาไปเป็นงานเปิดตัวหนังที่ผมจะได้มีโอกาสเจอคุณโอ๊ต ปราโมทย์คุณฝน ศนันธฉัตรคุณคาริสาคุณโอ่งเดี๋ยวไปเจอกันตามไปเลยครับ กลับมาได้จาก Forever จ๋าวันนี้คือวันเปิดตัวหนังวันแรกแล้วก็วันนี้เราก็จะได้มีโอกาสเจอกับพระเอกของพวกเรานั่นคือโอ๊ต ปราโมทย์ซึ่งวันนี้เรารู้ไว้แล้วว่าเราจะทำอะไรกับเขาเพราะเราให้ follower เลือกแล้วนะจ๊ะงั้นไปเจอกับคุณโอ๊ต ปราโมทย์เลยจ้า
สวัสดีค่ะนั่งเลยพี่ เอ้า
โอ้นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาไกลไกล
เฮ้ยอะไร
ขอบคุณนะครับท่าน follower ทุกคนนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่จบแน่นๆแล้วเมื่อกี้แน่นๆแล้ว
หอมอะไร
เป็นพระเอกไง
หอมกันแล้วเหรอไปถึงคอนเทนต์หอมกันแล้วเหรออีกหน่อยเราไม่ต้อง
เนี่ย
มึงวีวีเลยเหรอ
เนี่ยมึงไม่ติดตามมึงไม่ตามใจ follower อ่ะเนี่ย
ตามใจ follower
นี่
โอ้โห
คนบอกว่าหอมแก้มอย่างดูดดื่ม
โอ้โห
เรียบแล้ว มันเด้งออก
เฮ้ยอะไร เนี่ยให้พี่แดงออกเถอะขนลุกเหมือนกัน ขนลุกเหมือนกันตกใจหมดเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
อยู่ดีมีแบบ จู่โจม
เจอคนต่อไปครับ แน่ เอาแล้ว
ไปทำงานก่อนค่ะ
แน่ มีแฟนแล้ว นี่มีแฟนแล้วโทษทีเขามีแฟนแล้วฮะต้องดูแลต้องดูแลไม่อยากให้น้องมีปัญหา
เอาจริงนะที่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเวลามีปัญหามาจากเพื่อนทั้งนั้นแหละ
และนะครับตามใจ follower อีกหนึ่งอันนะครับเมื่อเราเจอน้องฝนต้องแสดงความเคารพกับน้องฝนด้วย
ให้หนูจริงๆเหรอ
ให้หนู
ดอกบัว
พี่ไปถาม follower พี่ควรซื้อดอกไม้หน่อยมาให้ follower บอกว่าเป็นดอกบัวเลยค่ะเพื่อแสดงความเคารพ
โอ้โห
นี่มอบให้จวงเลย เรียบร้อยนะ follower เรียบร้อยแล้วนะไปดูคาริสากัน
ดีนะแต่งหน้าเสร็จ
และนี่คือคาริสานะครับ ทีนี้ทุกคนเนี่ยตามใจ follower
กล้องเยอะจังอันไหนช่องไหนบ้างจะได้หวัดดีก่อน
ตามใจ follower นี่ไม่เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ Pongkool24 สวัสดีค่ะโคตรคูล
นี่
Channel
แน่ไอ้นี่รู้หมดเลย
<laughs>
ของเมื่อกี้คุณเห็นน้องฝนได้ดอกไม้ยัง
ได้แล้วเขามาบอกแล้วหนูก็รู้สึกว่ากูไม่ได้อยู่แล้ว
ของคุณไม่ได้ดอกไม้แต่ของคุณชาวเน็ตนะชาวเน็ตบอกว่าเมื่อเจอคาริสาเราจะต้องล้วงข้อมูลเรื่องแฟนนะครับ
ใช่
81%
เวอร์
นี่อ่ะคุณดูคุณมีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
เรื่องคุณกับโจอี้อ่ะ
แกล้งบ้าเลย
นี่คุณเคลียร์ให้คนก่อนเนี่ย
โจวี่เขาเมินหนูไปแล้ว
ว้าย
สมัยก่อนเราก็ มีคอนเทนต์การส่งน้ำส้มขายของมาทำมาเป็นขึ้นผิดนู่นนั่นตอนนี้เขาไปย่าโมโอ้โหมีกาดเป็นสิบสิบคนน่ะ
ว้าย มึงลืมฝรั่งคนนี้แล้วโจอี้
เออ
you know
มันไม่ได้แค่ลืมฝรั่งคนนั้นหรอกมันลืมมึงด้วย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 
เออ อุ๊ยเออ
ขอบคุณมากครับ ลืมเหี้ยฟิวหายไปหมดแล้วแต่ว่าผมจะบอกงี้แฟนคาริสานี่เท่มากนะถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลนะไปดูที่ช่องเขาได้
อิว อ๋อใช่ฝากด้วยนะคะ YouTube คาริสา สปริงเกตนะคะอันนี้เป็นคลิปเป็น vlog นะคะแต่ถ้าอยากฟังเพลงก็ไปโคตรคูลมิวสิกค่ะ เพลงอะไรคะ ขอบคุณนะคะที่การสอนหนูซิงเกิลแรกค่ะซิงเกิล2รอติดตามหลังจากหนังเรื่องนี้ค่ะ
ไม่เรามีช่องแล้วนี่พี่โอนเพลงจากโคตรคูลมิวสิกไป on ตรงนู้นไหม
เอามันโอนต่อได้ด้วยเหรอ
โอนก็ได้เลยเดี๋ยวพี่เซ็นลิขสิทธิ์โอนเป็นตรงนู้นเลย
เอาลิขสิทธิ์ไม่ห่วงเลยเหรอ
เอาไปตรงนู้นมันจะได้จบ one stop service ไม่น่าเชื่อ
แล้วไหนของอะ
ของไม่มีไงนี่หมดแล้วนี่ของคุณโดนแค่ล้วงความลับ
แค่นี้เหรอแล้วพี่ฝนได้ดอกไม้
ไอโอ่งไหมอ่ะ
นั่นของฝนไงไอโอ่งยังไม่มาไปเลยครับ บอกแวก
ไปหาพี่โอ่ง เมื่อกี้จะบอกให้เขาเดินมาหาพี่เขาไม่เดินมานะ เพราะว่าเขาดังแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปเมินใส่มันนะ
เอ้ยแต่เขาดังแล้วนะไม่รู้ว่าเขาจะเมินพี่เปล่านะ
เมินแล้วอะไรนี้มันเมินแล้วโทษทีฮะ ดาราฮะโทษทีเฮ้ยดารามาน่ะข้างหน้า เฮ้ยพญานาคนี่ของพี่ป่ะ อ๋อเหรอ กดไอ้สัตว์กูจะเมินมึงได้ยังไง สวัสดีครับพี่
ผมบอกแล้วพี่เมินผมไม่ได้หรอก
เหี้ย
เพราะว่าพี่ต้องทักผมแล้วว่าวันนี้ผมมาในลุคของ 2P
มึงอย่าบอกนะว่ามึงอ่ะจะเป็นแบบซีซั่น2อาตมาฟ้าผ่า
เหลือแค่โกนคิ้ว
กูกะขึ้นมาเมินมึงไง
พี่จะเมินพี่จะเมินผมยังไงอ่ะ
กูไอ้เหี้ย
ทำไมต้องเมินอ่ะ
ใน follower กูเขาให้เมินไงแต่ของกูเห็นไอ้ โอ้
อันนี้คือผมรู้แล้วว่าพี่ต้องเมินผมก็เลยผมต้องตัดผมให้พี่ต้องทักผมไม่ได้ไม่มันร้อน
ไม่สำเร็จอะ follower ผมไม่สามารถเมินมันได้จริงๆ
บอกแวก
จบไปแล้วนะครับกับภารกิจเอาใจ follower นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าอิ่มหนำสำราญกันไปเลยนะจ๊ะแต่ว่าตรงนี้นะครับผมบอกงี้ว่าข้างในห้างเมื่อสักครู่นะขนาดในห้างนี่ยังร้อนเลยแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผมมีอันนี้ตามผมตลอดทั้งวี่ทั้งวันวันนี้ช่วยเหลือจริงๆหน้าร้อนนี้นะครับพกบัตรเครดิต TTB นะครับมาช็อปไอเทมดับร้อนที่ Home Pro โคตรคุ้มครับผ่อน 0% 10 เดือนทั้งร้านแล้วก็แถมได้รับเงินคืนด้วยนะจ๊ะโดยเฉพาะแอร์เลยนะจ๊ะแอร์เก่าก็คือเอามาแลกแอร์ใหม่ลดเพิ่มไปอีกด้วยย้ำกันอีกครั้งนะครับต่อที่1นะครับรับเครดิตเงินคืนรวมสูงสุดนะครับ 48,000 บาทต่อที่2นะครับแลกคะแนนรับเครดิตเงินคืนเพิ่มสูงสุดนะครับ 15% เลยนะครับทุกคนตั้งแต่นะครับ1เมษายนนี้ถึง30มิถุนายนปี 2566 นี้นะครับเท่านั้นนะแล้วก็ใช้บัตรเครดิต TTB มาช็อปที่ Home Pro ก็คือคุ้มมากๆครับแถมมีโปรอื่นอีกเพียบใครยังไม่มีรีบไปสมัครเลยนะจ๊ะเจอกัน Goodbye
บอกแวก
Where you from? Germany. Germany. Oh, I know Germany นะ I love football. Bayern Munich. Dortmund. Dortmund.
It's in Freiburg.
Freiburg. Freiburg. Freiburg very good. Yeah, very good. เนี่ย yeah เจ้าเจ้ากูได้ทุกภาษา
FC ต่างชาติก็มีนะพี่
คุยกับกูยังไงก็ได้ทุกภาษา